TouchMatching.
โดนปฏิเสธสินเชื่ออีกแล้ว หรือคุณกำลังพลาด หนึ่งในสามสิบ ข้อนี้ อี พี ที่ หก คิดผิดก่อนยื่นกู้ ห้า พฤติกรรมที่พังโอกาสมีบ้าน ก่อนจะยื่นกู้บ้าน คุณแน่ใจหรือยังว่าไม่ได้ทำอะไรที่ธนาคารมองว่าเสี่ยง อี พี นี้จะพาคุณดู ห้า พฤติกรรมยอดฮิตที่หลายคนคิดว่าไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วคือพังโอกาสกู้ผ่าน บางคนปิดหนี้แล้วยื่นกู้ทันที บางคนไม่เคยเช็คเครดิตตัวเองเลย คลิปนี้จะช่วยให้คุณวางแผนก่อนยื่นกู้ได้แบบมืออาชีพ ดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าแค่คิดผิดนิดเดียวก็ทำให้บ้านหลุดมือได้เลยครับ ยี่สิบหก คิดว่าไม่มีหนี้ก็กู้ได้ คิดว่าไม่มีหนี้ก็กู้ได้ คือความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงที่พบได้บ่อยในผู้ที่วางแผนซื้อบ้านหรือคอนโด โดยเชื่อว่าตราบใดที่ตัวเองไม่มีภาระหนี้ในระบบ ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีผ่อนรถ ไม่มีผ่อนของ หรือ ไม่เคยกู้ธนาคารมาก่อน ก็ต้องกู้บ้านผ่านอย่างแน่นอน แต่ในความเป็นจริงแล้ว การไม่มีหนี้ไม่ได้แปลว่ามีเครดิต หรือมีความสามารถในการกู้ในสายตาของธนาคารเพราะสิ่งที่ธนาคารต้องการมากที่สุดไม่ใช่เพียงแค่การไม่มีภาระหนี้ แต่คือหลักฐานการจัดการหนี้ได้ดี ซึ่งเป็นข้อมูลที่ธนาคารใช้ในการตัดสินใจปล่อยสินเชื่อจำนวนมากระยะยาว ธนาคารทุกแห่งใช้ข้อมูลจากเครดิตบูโรเป็นตัวช่วยในการประเมินพฤติกรรมของผู้กู้ หากดึงข้อมูลแล้วไม่พบประวัติสินเชื่อใดๆเลย หรือไม่มีบันทึกการผ่อนชำระอะไรในอดีต ธนาคารจะมองว่ากลุ่มไม่มีข้อมูลพฤติกรรม หรือ No Credit History ซึ่งทำให้วิเคราะห์ความเสี่ยงไม่ได้ ไม่สามารถประเมินได้เลยว่าผู้กู้มีความรับผิดชอบทางการเงินหรือไม่ มีวินัยในการชำระหนี้หรือไม่ หรือจะรับมือกับภาระผ่อนระยะยาวได้อย่างไร ยิ่งผู้กู้ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีประวัติงานชัดเจน ไม่มีบัญชีธนาคาร ไม่มีเงินเดินเข้าออกต่อเนื่อง ไม่มีหนี้ การไม่มีหนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ธนาคารกลัวมากกว่าการมีหนี้ดี พฤติกรรมที่คิดว่าไม่มีหนี้ก็คือเครดิตดี มักเกิดในกลุ่มคนรุ่นใหม่ กลุ่มมนุษย์เงินสด หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน รวมถึงคนที่กลัวการเป็นหนี้ จึงไม่เคยใช้สินเชื่ออะไรเลย แม้แต่บัตรเครดิต และคิดว่าแนวทางนี้จะเป็นจุดแข็งในการกู้บ้าน แต่ธนาคารจะใช้หลักการตรงกันข้าม โดยจะพิจารณาจากพฤติกรรมในอดีตเป็นหลัก หากไม่มีอะไรให้ดูเลย ก็แปลว่าไม่มีอะไรให้วิเคราะห์ โอกาสที่จะถูกปฏิเสธจึงสูงอย่างมาก โดยที่ผู้ขอกู้ไม่รู้ตัว และมักสับสนว่าทำไมกู้ไม่ผ่าน ทั้งที่ไม่มีหนี้ไม่มีภาระอะไรเลย ปัญหานี้ยิ่งรุนแรงในผู้ที่ไม่มีทั้งประวัติเครดิต และไม่มีเอกสารรายได้ที่ชัดเจน เช่น ฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ค้าอิสระ หรือผู้เริ่มต้นอาชีพ โดยเฉพาะถ้าเงินสดล้วน หรือรายได้เข้าแบบไม่มีชื่อผู้โอน ไม่มีสลิป ไม่มีการยื่นภาษี กรณีแบบนี้จะกลายเป็นว่าไม่มีอะไรในระบบที่ธนาคารจะใช้พิจารณาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเครดิต ข้อมูลภาษี หรือข้อมูลบัญชีเงินฝาก ทำให้ธนาคารต้องใช้หลักการความเสี่ยงสูง และปฏิเสธสินเชื่อแบบสุภาพ โดยบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ การแก้ไขไม่ใช่เรื่องของการมีเงินสดมากพอ หรือทำสัญญาจะซื้อบ้านไว้ก่อน แต่ต้องย้อนกลับมาวางแผน สร้างประวัติเครดิตให้ธนาคารเห็นว่า คุณมีความสามารถในการจัดการเงินอย่างต่อเนื่องในระบบ เช่นการเริ่มจากสมัครบัตรเครดิต วงเงินต่ำไว้ใช้งาน แล้วชำระเต็มทุกเดือน ภายในระยะเวลาไม่เกิน หกถึงสิบสอง เดือนติดต่อกัน หรือใช้สินเชื่อผ่านสินค้าในระบบ เช่น โทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก หรืออุปกรณ์ในบ้านแบบไม่มีดอกเบี้ย แล้วผ่อนให้ครบและตรงเวลา ระบบเครดิตจะเริ่มบันทึกประวัติไว้ให้ ซึ่งจะเป็นจุดที่ธนาคารใช้พิจารณาในอนาคต หรือหากไม่สะดวกใช้บัตรเครดิต ก็สามารถสร้างประวัติทางการเงินได้จากการเดินบัญชี โดยให้มีรายได้เข้าออกสม่ำเสมอ ในบัญชีเดียวทุกเดือน มีการออม และใช้บัญชีอย่างต่อเนื่อง เช่น รับเงินผ่านพร้อมเพย์ โอนเข้าบัญชีเดียวตลอด โดยมีรายการโอนเข้าออกสม่ำเสมอ การเดินบัญชีอย่างน้อย หก เดือน จะเป็นหลักฐานให้ธนาคารเห็นว่า มีรายได้ประจำ และมีวินัยทางการเงิน แม้ไม่มีเครดิตในระบบ แต่ก็พอมีโอกาสพิจารณาได้บ้าง ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละธนาคาร ตัวอย่างเช่น ผู้กู้มีเงินเดือนประจำ สามหมื่น บาท รับเงินสดทุกเดือน ไม่เคยใช้บัตรเครดิต ไม่เคยผ่อนสินค้า ไม่มีบัญชีธนาคารที่เดินเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อไปยื่นขอสินเชื่อบ้านราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ธนาคารดึงเครดิตบูโร แล้วไม่พบข้อมูลใดเลย บัญชีธนาคารก็มีรายการเดินเข้าออกไม่ถึง สาม เดือน ธนาคารจึงไม่สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมทางการเงิน หรือความมั่นคงของรายได้ได้เลย จึงปฏิเสธสินเชื่อทันที โดยแจ้งเพียงว่าเอกสารไม่ครบ หรือเครดิตไม่พอ ซึ่งผู้กู้ไม่เข้าใจ และรู้สึกว่าถูกปฏิเสธ ทั้งที่ตนเองไม่มีหนี้ และมีรายได้จริง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าการไม่มีหนี้ไม่ใช่ข้อดีในสายตาธนาคาร หากไม่มีพฤติกรรมการเงินที่ธนาคารวิเคราะห์ได้จริง ระบบสินเชื่อจะถือว่าคุณคือกลุ่มเสี่ยงที่ไม่สามารถประเมินได้ และไม่มีทางรู้ว่าคุณจะรับมือกับภาระระยะยาวได้ดีแค่ไหน การสร้างเครดิตให้เริ่มต้นตั้งแต่การวางแผนยื่นกู้ ไม่ใช่ทำตอนใกล้จะขอสินเชื่อ แล้วค่อยมาจัดการเอกสาร ดังนั้น ใครที่กำลังวางแผนมีบ้านในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ถ้าไม่มีหนี้ในระบบเลย ควรเริ่มสร้างเครดิตอย่างมีแบบแผนทันที เพื่อให้เมื่อถึงเวลาจริง ธนาคารเห็นข้อมูลมากพอ และเชื่อมั่นว่าคุณไม่มีหนี้ก็จริง แต่คุณมีความน่าเชื่อถือทางการเงิน มากพอจะมีบ้านได้แล้วจริงๆ ยี่สิบเจ็ด ปิดหนี้ปุ๊บ ยื่นปั๊บ ปิดหนี้ปุ๊บ ยื่นปั๊บ คือพฤติกรรมของผู้ที่เข้าใจว่าหากต้องการกู้บ้านให้ผ่านเร็วที่สุด วิธีที่ควรทำคือรีบเคลียร์หนี้บัตรเครดิต สินเชื่อรถยนต์ หรือสินเชื่อส่วนบุคคลให้หมดก่อน แล้วยื่นขอสินเชื่อทันที ภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังปิดหนี้ โดยเชื่อว่าการไม่มีหนี้จะทำให้เครดิตกลับมาดี และธนาคารจะพิจารณาให้กู้ได้ง่ายขึ้นทันที แต่ในความเป็นจริง พฤติกรรมนี้กลับกลายเป็นจุดตัดสินที่ทำให้กู้ไม่ผ่าน เพราะระบบเครดิตบูโรและธนาคารไม่ได้ดูแค่ยอดหนี้ปัจจุบัน แต่ดูพฤติกรรมในช่วงเวลาและการเคลื่อนไหวของบัญชีในอดีตอย่างละเอียด โดยเฉพาะช่วง สามถึงหก เดือนก่อนยื่นกู้ เมื่อลูกหนี้รีบปิดหนี้ก่อนยื่นกู้ ภาพที่ปรากฏในเครดิตบูโร คือบัญชีที่มีการเคลียร์ยอดในช่วงเวลาใกล้กับวันที่ยื่นขอสินเชื่อ ซึ่งจะถูกวิเคราะห์ว่าเป็นการจัดฉาก หรือการปิดหนี้เพื่อหลบ DSR มากกว่าการมีวินัยในการใช้จ่ายตามปกติ ระบบของธนาคารจะมองว่าผู้กู้อาจไม่มีความสามารถในการจัดการภาระหนี้ต่อเนื่อง แต่พยายามล้างหนี้แบบรวบรัดเพื่อให้กู้ผ่าน ทำให้ธนาคารไม่สามารถเชื่อมั่นได้ว่า หลังจากได้รับสินเชื่อบ้านแล้ว ผู้กู้จะไม่กลับมาใช้หนี้อื่นซ้ำ หรือเกิดภาระใหม่ที่ทำให้กลายเป็นหนี้เสียในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้น การปิดหนี้แบบเร่งด่วน จะยังคงมีร่องรอยในเครดิตบูโร เช่น สถานะบัญชี ปิดบัญชีเมื่อเดือนที่แล้ว หรือยอดลดลงผิดปกติภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนหน้า ซึ่งระบบเครดิตจะมองว่าเป็นพฤติกรรมผิดปกติ ไม่ได้สะท้อนภาพของคนที่จัดการหนี้อย่างสม่ำเสมอ และถ้าหนี้เดิมนั้นเคยค้างชำระ หรือเคยจ่ายล่าช้า ระบบก็ยังคงแสดงประวัติดังกล่าวอยู่ในรายงานย้อนหลัง สามสิบหก เดือน ไม่ได้ลบออกทันทีเมื่อปิดบัญชี ดังนั้นการปิดหนี้ในระยะเวลาใกล้ๆก่อนการยื่นกู้จะไม่ได้ช่วยให้เครดิตกลับมาสะอาด แต่ยังคงทิ้งร่องรอยว่าผู้กู้เคยมีหนี้และมีพฤติกรรมไม่สม่ำเสมอมาก่อน ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อย คือผู้กู้ไม่เคยตรวจเครดิตบูโรของตัวเองมาก่อน คิดว่าถ้าจ่ายครบ ปิดหนี้ให้หมด แล้วรีบยื่นกู้เลย จะมีโอกาสผ่านมากขึ้น ทั้งที่ความจริงคือ ธนาคารต้องการเห็นพฤติกรรมระยะยาว มากกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลัน ที่ดูเหมือนจัดฉากขึ้นมา และยิ่งเป็นการยื่นแบบกู้เดี่ยว โดยไม่มีผู้กู้ร่วม ธนาคารจะยิ่งเข้มกับข้อมูลย้อนหลัง เพราะไม่มีหลักประกันจากบุคคลอื่น มาช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในระบบการเงิน แนวทางแก้ไขที่ถูกต้องคือ เมื่อวางแผนจะยื่นกู้บ้านในอนาคต ผู้กู้ควรปิดหนี้ก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย สามถึงหก เดือน แล้วปล่อยให้ระบบแสดงประวัติของบัญชีปิดนั้นในสถานะปกติ ชำระดี และไม่มีหนี้ใหม่เข้ามาแทนที่ หากจำเป็นต้องมีบัตรเครดิต ก็ควรใช้อย่างมีวินัย ยอดคงเหลือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน และจ่ายเต็มทุกเดือน เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีเครดิตแต่จัดการได้ดี ไม่ใช่การหลบหนี้ หรือจัดการแบบฉาบฉวย อีกทางหนึ่งคือ ยื่นเครดิตบูโรตัวเองให้ที่ปรึกษาดู หรือใช้บริการวิเคราะห์เครดิตก่อนยื่นกู้ เพื่อให้รู้ว่าบัญชีไหนควรปิดก่อน บัญชีไหนควรปล่อยไว้ เพราะประวัติดี และควรเว้นระยะการยื่น นานแค่ไหนหลังปิดหนี้จึงจะปลอดภัย หากมีความจำเป็นต้องปิดหนี้แบบกระทันหันจริงๆ อย่างน้อยก็ควรรอให้ระบบเครดิตอัปเดตสัก หนึ่งถึงสอง รอบบัญชี หรือมีหลักฐานพฤติกรรมทางการเงินในบัญชีธนาคาร แสดงรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมความน่าเชื่อถือในระบบวิเคราะห์โดยรวม ตัวอย่างเช่น ผู้กู้มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือน มีหนี้บัตรเครดิตค้างอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาท และสินเชื่อส่วนบุคคลอีก หกหมื่น บาท ก่อนจะยื่นกู้ซื้อบ้านราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ผู้กู้ตัดสินใจไปปิดหนี้ทั้งหมดให้จบในช่วง สิบ วันก่อนยื่นเอกสาร พร้อมขอหนังสือปิดบัญชีจากธนาคาร เพื่อแนบในชุดเอกสาร เมื่อธนาคารดึงเครดิตบูโรขึ้นมาดู พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานะหนี้ในช่วงเวลาเดียวกับวันที่ยื่นกู้ ระบบจะตีความว่าผู้กู้จัดโครงสร้างหนี้เพื่อให้ผ่านการอนุมัติ ไม่ใช่การวางแผนทางการเงินระยะยาว และเมื่อดูพฤติกรรมย้อนหลังพบว่าหนี้ที่เพิ่งปิดนั้นมีประวัติค้างชำระ หนึ่งถึงสอง งวดหลายครั้ง ธนาคารจึงตัดสินใจปฏิเสธคำขอทันที แม้ว่าผู้กู้ไม่มีหนี้เหลือแล้วก็ตาม ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าปิดหนี้ปุ๊บยื่นปั๊บ ไม่ใช่ทางลัดในการเพิ่มโอกาสผ่าน แต่คือพฤติกรรมที่สะท้อนว่าไม่มีแผนทางการเงินระยะยาว และทำให้ธนาคารขาดความมั่นใจในความมั่นคงของผู้กู้ การวางแผนปิดหนี้ล่วงหน้าอย่างมีระบบ และปล่อยให้ระบบแสดงพฤติกรรมดีอย่างต่อเนื่อง เป็นหนทางที่ดีกว่า และเพิ่มความน่าเชื่อถือในสายตาธนาคาร เพื่อให้การยื่นกู้บ้านเป็นไปด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่หวังพึ่งการเคลียร์หนี้แบบเร่งด่วน ซึ่งสุดท้ายกลับทำให้เสียโอกาสที่ควรได้ตั้งแต่แรก ยี่สิบแปด ยื่นก่อนวางแผน ยื่นก่อนวางแผนคือพฤติกรรมของผู้ที่รีบยื่นกู้บ้านก่อนจะตรวจสอบหรือเตรียมความพร้อมทางการเงินของตัวเองอย่างละเอียด เช่น ยังไม่รู้ว่า DSR ตัวเองอยู่เท่าไหร่ ยังไม่เคยเช็คเครดิตบูโร ไม่แน่ใจว่ารายได้เข้าบัญชีสม่ำเสมอหรือเปล่า ยังไม่ได้จัดเอกสารรายได้ให้เรียบร้อย หรือแม้กระทั่งยังไม่รู้ว่าธนาคารที่เลือกยื่นนั้นเหมาะกับอาชีพของตัวเองหรือไม่ แต่กลับรีบยื่นไปก่อน ด้วยความหวังว่าจะได้รู้ผลเร็ว หรือใช้เหตุผลว่าอยากรู้ว่ากู้ได้แค่ไหน แล้วค่อยวางแผนทีหลัง ซึ่งกลายเป็นพฤติกรรมที่ทำให้กู้ไม่ผ่านตั้งแต่รอบแรก และที่แย่ที่สุดคือทำให้เครดิตเสียโดยไม่รู้ตัว เพราะข้อมูลการยื่นจะถูกบันทึกไว้ในระบบทันที ปัญหาของการยื่นกู้โดยไม่มีแผน คือทำให้ธนาคารเห็นภาพการเงินที่ไม่สมบูรณ์ เช่น รายได้ไม่สัมพันธ์กับเอกสาร รายการเดินบัญชีไม่สม่ำเสมอ มีหนี้ที่ผู้กู้ไม่รู้ตัวว่ามีผลกับ DSR หรือยังมีหนี้ค้างบางส่วนที่คิดว่าไม่สำคัญ ยิ่งหากยื่นกับธนาคารที่ไม่เข้าใจอาชีพ เช่น ฟรีแลนซ์ ขายของออนไลน์ หรือเจ้าของธุรกิจที่ไม่มีเอกสารรายได้ชัดเจน การยื่นไปโดยไม่ได้เตรียมชุดเอกสารให้ตรงกับเกณฑ์ธนาคารนั้นๆ จะทำให้ธนาคารปฏิเสธทันที โดยไม่มีการปรับหรือเสนอทางเลือกใดๆให้เลย ผลกระทบอีกอย่างคือ หากธนาคารปฏิเสธคำขอกู้ รายการยื่นไม่ผ่าน จะถูกบันทึกไว้ในระบบของธนาคารภายใน และอาจมีผลกระทบต่อการยื่นกับธนาคารอื่นในอนาคต เพราะเมื่อมีธนาคารปฏิเสธไปแล้ว ธนาคารใหม่ที่รับคำขอจะใช้ข้อมูลเดิมในการพิจารณา และบางแห่งอาจมีเกณฑ์ว่าหากเพิ่งถูกปฏิเสธใน สามสิบถึงหกสิบ วัน จะยังไม่รับพิจารณาอีก ทำให้โอกาสถูกลดลงต่อเนื่อง ทั้งที่ปัญหาจริงมาจากความไม่พร้อมในการยื่นครั้งแรก ผู้กู้หลายคนคิดว่า ยื่นดูก่อนไม่เสียหาย แต่ในความเป็นจริงแล้วเสียทั้งโอกาส เสียเครดิต และเสียเวลาโดยไม่จำเป็น เพราะหากยื่นอย่างมีแผน เตรียมเอกสารให้ครบ ตรวจสอบเครดิตล่วงหน้า ปรับ DSR ให้ต่ำลง และเลือกธนาคารให้เหมาะกับอาชีพ และรูปแบบรายได้ โอกาสผ่านจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และหากต้องการเปรียบเทียบหลายธนาคาร ก็ไม่ควรยื่นพร้อมกันแบบสุ่ม แต่ต้องประเมินความเหมาะสม และจัดชุดเอกสารให้ตรงตามรูปแบบที่แต่ละแบงก์ถนัด แนวทางที่ถูกต้องคือ วางแผนล่วงหน้าอย่างน้อย สามถึงหก เดือนก่อนยื่นกู้ โดยเริ่มจากการตรวจสอบรายได้ผ่านบัญชี ว่ามีความสม่ำเสมอหรือไม่ รายได้ตรงกับสลิป หรือหนังสือรับรองหรือไม่ มีภาระหนี้อะไรที่ยังอยู่ในระบบ ตรวจเครดิตบูโรว่ามีบัญชีเสียหรือไม่ และตรวจสอบว่าอาชีพของตัวเองเหมาะกับธนาคารประเภทไหน แต่ถ้ารู้ว่ามีจุดอ่อน เช่น DSR เกิน เครดิตบูโรไม่สะอาด หรือรายได้ไม่ชัดเจน ต้องแก้ไขก่อนยื่นกู้ เช่น ปรับยอดผ่อน ปิดบัตรบางใบ ปรับรายได้ให้เดินบัญชีดีขึ้น หรือเลื่อนการยื่นออกไปจนกว่าข้อมูลทั้งหมดจะสะท้อนภาพที่มั่นคง และสอดคล้องกับเกณฑ์ของธนาคาร การยื่นโดยมีแผนยังรวมถึงการประเมินวงเงินก่อนเลือกบ้าน ไม่ใช่เลือกบ้านก่อนแล้วค่อยยื่น เพราะหากราคาบ้านเกินตัว แล้วไปยื่นโดยไม่คำนวณก่อน ก็มีโอกาสสูงที่ธนาคารจะปฏิเสธ หรืออนุมัติวงเงินต่ำกว่าที่ต้องการมาก จนผู้กู้ไม่สามารถปิดส่วนต่างได้ และท้ายสุดต้องทิ้งการจองบ้าน หรือเสียโอกาสทางการเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ ตัวอย่างเช่น ผู้กู้มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือน ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีผู้กู้ร่วม และไม่เคยเช็คเครดิตบูโรมาก่อน ต้องการซื้อบ้านราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท รีบยื่นกู้กับธนาคารที่ธนาคารพนักงานแนะนำ โดยไม่ได้เตรียมเอกสารให้ชัดเจน และไม่รู้ว่า DSR ตัวเองเกิน เพราะยังมีผ่อนมอเตอร์ไซค์เดือนละ สามพันห้าร้อย บาทอยู่ในระบบ ผลคือธนาคารปฏิเสธสินเชื่อภายในไม่กี่วัน เพราะรายได้ไม่มั่นคง เอกสารไม่ชัดเจน และ DSR เกิน ทำให้ผู้กู้เสียทั้งเครดิต เสียเวลา และหมดความมั่นใจ ทั้งที่หากเตรียมเอกสารปิดหนี้ ปรับบัญชี และเลือกธนาคารที่ยืดหยุ่นกับอาชีพอิสระกว่านี้ตั้งแต่ต้น ก็อาจกู้ผ่านได้ตั้งแต่รอบแรก ทั้งหมดนี้ยืนยันว่าการยื่นกู้ก่อนวางแผนไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นกับดักที่ทำให้เสียโอกาสที่ควรจะได้อย่างไม่จำเป็น การวางแผนก่อนยื่น การเข้าใจระบบสินเชื่อ และการจัดการเอกสารให้เหมาะสมกับธนาคาร คือสิ่งที่ช่วยให้กู้ผ่านจริง ไม่ใช่การลองผิดลองถูกแบบหวังดวง เพราะในโลกของสินเชื่อ ความพร้อมและความแม่นยำคือคำตอบที่ธนาคารต้องการเห็นมากที่สุด ยี่สิบเก้า ไม่เคยเช็คเครดิต ไม่เคยเช็คเครดิต คือพฤติกรรมของผู้ขอกู้ที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าตนเองมีสถานะทางเครดิตอย่างไรในระบบของเครดิตบูโร ไม่รู้ว่ามีหนี้เดิมค้างอยู่หรือไม่ ไม่รู้ว่ามีหนี้ค้ำประกันที่ยังไม่หมด ไม่รู้ว่ามีประวัติค้างชำระ หรือผิดนัดชำระในอดีตหรือเปล่า และไม่รู้เลยว่าข้อมูลที่ธนาคารจะเห็นตอนประเมิน ผู้ขอกู้จำนวนมากเข้าใจว่าแค่ไม่มีหนี้ไม่มีบัตรเครดิต หรือชำระหนี้ตรงเวลาก็น่าจะเพียงพอ แต่ความไม่รู้สถานะเครดิตของตัวเองทำให้การวางแผนกู้บ้านกลายเป็นความเสี่ยงทันที เพราะเมื่อธนาคารดึงรายงานเครดิตและพบข้อมูลที่ผู้กู้ไม่รู้ตัว หรือไม่เคยคิดว่าจะมีผล มักกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้กู้ไม่ผ่าน แบบที่ผู้กู้เองไม่ทันตั้งตัว ระบบเครดิตบูโรในประเทศไทยจะเก็บข้อมูลพฤติกรรมทางการเงินย้อนหลังอย่างน้อย สาม ปี โดยจะแสดงรายละเอียดของทุกบัญชีเงินกู้ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือแม้แต่การค้ำประกันให้ผู้อื่น รายงานจะแสดงยอดคงเหลือ ยอดชำระแต่ละเดือน ประวัติค้างชำระ และสถานะบัญชีในปัจจุบัน เช่น ปิดแล้ว ปิดชำระล่าช้า หรือค้างชำระอยู่ ข้อมูลเหล่านี้คือหัวใจสำคัญที่ธนาคารจะใช้ประกอบการพิจารณา หากผู้กู้ไม่เคยเช็คมาก่อน ก็เท่ากับว่ากำลังเดินเข้าสู่กระบวนการกู้แบบตาบอด ไม่รู้ว่าคะแนนเครดิตตัวเองเป็นบวกหรือลบ ไม่รู้ว่ามีประวัติเคยค้าง สามสิบ วันไว้ในระบบหรือไม่ และไม่สามารถเตรียมเอกสารหรือหาทางแก้ไขได้ล่วงหน้าเลย สิ่งที่ทำให้พฤติกรรมนี้อันตรายคือ บางครั้งผู้กู้เคยมีหนี้ในอดีต และคิดว่าเคลียร์ไปแล้ว เช่น ปิดบัตร ปิดสินเชื่อไปเมื่อหลายปีก่อน แต่ในระบบยังมีร่องรอยของการค้างจ่าย หรือบางคนเคยลืมจ่ายบัตรเครดิต ค่างวดเล็กน้อยเพียง หนึ่งถึงสอง เดือนเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งระบบก็ยังแสดงอยู่ และอาจกลายเป็นจุดที่ธนาคารใช้ตัดสินว่าผู้กู้ไม่รักษาวินัยทางการเงิน บางรายเคยค้ำประกันให้เพื่อน แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนผิดนัดชำระหนี้ และชื่อของตนเองถูกบันทึกไว้ในฐานะผู้ค้ำที่กำลังอยู่ในบัญชีค้าง ซึ่งส่งผลต่อ DSR โดยตรง และลดวงเงินกู้ทันที โดยที่ผู้กู้ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรถึงไม่ผ่าน การไม่เคยเช็คเครดิต ยังทำให้ผู้กู้ไม่รู้ว่าควรปรับอะไร ควรปิดบัญชีไหนก่อน หรือปล่อยบัญชีไหนดีไว้เป็นเครดิตบวก และที่สำคัญคือไม่สามารถวางจังหวะในการยื่นกู้ได้อย่างถูกต้อง เช่น หากพบว่ามีข้อมูลเสียอยู่ในรายงานเครดิตบูโร การแก้ไขหรือทำให้ข้อมูลนั้นกลับมาเป็นบวก อาจต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงหก เดือน หรือรอให้ร่องรอยลบออกจากระบบ โดยอัตโนมัติ ซึ่งการยื่นกู้ทั้งที่ยังไม่ได้แก้ไขข้อมูลเสีย ย่อมทำให้ถูกปฏิเสธตั้งแต่รอบแรก และมีผลต่อการกู้ซ้ำในภายหลัง แนวทางแก้ไขที่ถูกต้อง และปลอดภัยที่สุดคือการขอเช็ครายงานเครดิตบูโรของตัวเองล่วงหน้าอย่างน้อย สามถึงหก เดือนก่อนยื่นกู้ เพื่อประเมินสถานะทางการเงินทั้งหมด และใช้ข้อมูลเหล่านั้น วางแผนปรับโครงสร้างหนี้ จัดการปิดบัญชี หรือเดินบัญชีให้เป็นระบบ หากพบว่ามีข้อมูลผิดพลาด เช่น รายการค้างชำระที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง หรือยอดเงินที่ไม่อัปเดต ผู้กู้สามารถยื่นคำร้องขอแก้ไขข้อมูลได้ กับทางเครดิตบูโรก่อนยื่นกู้ และหากพบว่ามีบัญชีเสียที่ต้องรอให้อัปเดตสถานะ หรือร่องรอยลบออก ก็ควรวางแผนชะลอการยื่นกู้ เพื่อให้โอกาสผ่านในรอบแรกมีมากที่สุด ในบางกรณีการรู้เครดิตของตัวเอง ยังช่วยให้ผู้กู้เลือกรูปแบบการยื่นได้แม่นยำขึ้น เช่น หากเครดิตดีมาก อาจยื่นกู้คนเดียวได้เลย หรือหากเครดิตอ่อน อาจต้องเพิ่มผู้กู้ร่วม หรือหาธนาคารที่มีนโยบายยืดหยุ่นกับประวัติเครดิต หรือมีแคมเปญเพื่อกลุ่มผู้กู้ที่เครดิตไม่สมบูรณ์ หากไม่มีข้อมูลเหล่านี้ การเลือกแบงก์ก็จะกลายเป็นการยื่นแบบสุ่มที่มีโอกาสเสียเปล่าสูง ตัวอย่างเช่น ผู้กู้มีรายได้เดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท ไม่มีหนี้ในความรู้สึกของตัวเอง จึงมั่นใจว่าน่าจะกู้บ้านราคา สอง ล้านบาทได้อย่างแน่นอน แต่ไม่เคยเช็คเครดิตบูโรมาก่อน เมื่อไปยื่นกู้กับธนาคารแล้วพบว่าถูกปฏิเสธ เพราะมีหนี้ค้ำประกันให้เพื่อนในระบบอยู่ ผ่อนรถยนต์เดือนละ เจ็ดพัน บาท และเพื่อนคนที่กู้ผิดนัดชำระ สาม เดือนในช่วงปีที่ผ่านมา ระบบจึงตัดสินว่าผู้กู้มีความเสี่ยงสูง แม้ไม่ใช่หนี้ของตัวเอง ซึ่งผู้กู้ไม่เคยรู้ตัวเลย ว่าชื่อนั้นยังอยู่ในระบบค้ำประกัน และเพื่อนผิดนัด กลายเป็นว่าการยื่นกู้ครั้งแรกพัง เพราะความไม่รู้ในจุดที่สามารถป้องกันได้ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าการไม่เคยเช็คเครดิตไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่แค่ไม่รู้คะแนนหรือยอดหนี้ แต่คือการเดินเข้าสู่กระบวนการ ขอสินเชื่อโดยไม่มีแผน ไม่มีข้อมูล และไม่มีทางป้องกันความผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อโอกาสในการมีบ้าน การเตรียมตัวอย่างถูกวิธี คือการรู้ข้อมูลตัวเองก่อนทุกครั้ง แล้วจึงวางแผนทั้งเอกสาร ภาระหนี้ และธนาคาร ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่สุด เพื่อให้การยื่นกู้บ้าน ไม่ใช่แค่การวัดดวง แต่คือการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลจริงที่มีความพร้อมอย่างแท้จริง สามสิบ ชำระหนี้เงินสดแต่ไม่เดินบัญชี ใช้หนี้เงินสดแต่ไม่เดินบัญชี คือพฤติกรรมของผู้กู้ที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้ผ่อนรถ ผ่อนสินค้า หรือแม้แต่หนี้นอกระบบ แต่เลือกชำระด้วยเงินสด หรือชำระผ่านช่องทางที่ไม่มีหลักฐาน การเคลื่อนไหวทางบัญชี เช่น จ่ายหน้าช็อป โอนผ่านตู้เงินสด หรือให้คนอื่นจ่ายแทน ซึ่งทำให้รายรับรายจ่ายที่เกี่ยวกับภาระหนี้เหล่านี้ไม่ปรากฏในรายการเดินบัญชีธนาคาร และเมื่อถึงเวลายื่นกู้บ้าน ธนาคารไม่สามารถตรวจสอบพฤติกรรมทางการเงินได้ว่า ผู้กู้มีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ และใช้เงินอย่างไร รวมถึงมีวินัยในการผ่อนจ่ายหนี้จริงหรือไม่ แม้จะมีประวัติในเครดิตบูโรว่าจ่ายครบ แต่เมื่อดู statement กลับไม่พบ ความเคลื่อนไหวที่แสดงถึงการมีภาระผ่อน หรือรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ระบบสินเชื่อจะถือว่าเป็นข้อมูลขาดความน่าเชื่อถือ และอาจปฏิเสธคำขอกู้ทันที ปัญหานี้มักเกิดในกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพอิสระหรือค้าขายที่รับเงินสดเป็นหลัก เช่นพ่อค้าแม่ค้าในตลาด คนขับรถรับจ้าง ช่างอิสระ หรือคนขายของออนไลน์ แต่รับเงินเข้าบัญชีหลายบัญชี หรือให้ลูกค้าจ่ายเงินสดถึงมือ โดยไม่โอนผ่านบัญชีธนาคารหลักที่ใช้ยื่นกู้ เมื่อถึงเวลาจะกู้บ้าน จึงไม่มีรายการเดินบัญชีที่แสดงรายได้เข้ามาแบบต่อเนื่อง รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับหนี้ก็ไม่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ แม้เจ้าตัวจะมั่นใจว่าจ่ายครบไม่เคยค้าง และมีเงินเหลือทุกเดือน แต่ธนาคารจะไม่สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมทางการเงินได้เลย เพราะไม่มีหลักฐานในระบบ สาเหตุที่ธนาคารให้ความสำคัญกับการเดินบัญชีเป็นพิเศษ เพราะในกรณีที่ผู้กู้ไม่มีสลิปเงินเดือน หรือเอกสารรับรองรายได้จากบริษัท เช่นกลุ่มอาชีพอิสระ ธนาคารจะใช้รายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง หกถึงสิบสอง เดือน เป็นเครื่องมือหลักในการวิเคราะห์ความสามารถในการผ่อนชำระ และวินัยทางการเงินของผู้กู้ หากเงินเข้าไม่สม่ำเสมอ หรือไม่มีการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับภาระรายเดือน เช่นผ่อนรถเดือนละ หกพัน บาท แต่ในบัญชีไม่เคยมีรายการโอนออกในจำนวนใกล้เคียงกันเลย ธนาคารจะมองว่าบัญชีไม่สะท้อนความเป็นจริง และไม่สามารถใช้ประกอบการอนุมัติวงเงินได้ หลายคนอาจคิดว่าการชำระเงินสดถือเป็นความรับผิดชอบที่ดี แสดงว่าไม่มีการพึ่งพาเครดิต หรือการเบิกถอนผ่านธนาคาร แต่ในมุมมองของสถาบันการเงิน ความไม่มีหลักฐานคือความเสี่ยง เพราะไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าเงินนั้นมาจากไหน มีเข้ามาทุกเดือนหรือไม่ และผู้กู้มีวินัยทางการเงินเพียงใด ระบบของธนาคารต้องใช้ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ ไม่สามารถพิจารณาโดยความรู้สึก หรือคำอธิบายส่วนตัวของผู้กู้ได้ แม้จะนำใบเสร็จมาชี้แจง ธนาคารก็ไม่สามารถยืนยันความต่อเนื่องของพฤติกรรมได้ เท่ากับการมีหลักฐานในบัญชี แนวทางแก้ไขที่ดีที่สุดคือ การเปลี่ยนพฤติกรรมให้รายรับและรายจ่ายสำคัญทั้งหมด ผ่านบัญชีธนาคารหลักที่เตรียมไว้สำหรับใช้ยื่นกู้บ้าน เช่น ให้ลูกค้าโอนผ่านพร้อมเพย์ โอนผ่านบัญชีแทนการรับเงินสดโดยตรง และหากต้องจ่ายหนี้ เช่น ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนรถ ผ่อนบ้านเก่า ควรใช้บัญชีที่ผูกกับบัญชีหลัก หรือโอนผ่าน mobile banking เพื่อให้ปรากฏใน statement โดยตรง อย่าจ่ายผ่านเงินสดหน้าร้าน โดยไม่มีบัญชีหลักฐาน หรือฝากให้คนอื่นจ่ายแทน เพราะจะทำให้ข้อมูลในบัญชี ไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมทางการเงินจริง อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือคือ การเดินบัญชีให้สม่ำเสมอ อย่างน้อย หก เดือนต่อเนื่องก่อนยื่นกู้ ไม่ควรถอนเงินทั้งหมดออกทันที หลังเงินเข้า ควรให้บัญชีแสดงยอดคงเหลือ ที่มีการหมุนเวียนอยู่ตลอด เช่น เงินเข้า สามหมื่น บาท โอนออก หนึ่งหมื่น บาท ใช้จ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลือออมไว้อีก ห้าพัน บาท เพื่อให้ธนาคารเห็นภาพว่า แม้ไม่มีสลิปเงินเดือน หรือรายได้ประจำจากบริษัท แต่คุณมีวินัยทางการเงิน และจัดการรายรับรายจ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ตัวอย่างเช่น ผู้กู้เป็นพ่อค้าออนไลน์ รายได้เฉลี่ยเดือนละ สี่หมื่น บาท มีผ่อนรถอยู่เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่รับเงินสดจากลูกค้าเกือบทั้งหมด และนำเงินไปจ่ายค่างวดรถด้วยเงินสดหน้าร้านของไฟแนนซ์ พอจะยื่นกู้บ้าน ธนาคารขอดู statement ย้อนหลัง หก เดือน พบว่าเงินเข้าในบัญชีเฉลี่ยแค่เดือนละ แปดพัน บาท ไม่มีรายการโอนออกที่ตรงกับค่างวดรถ ไม่มีหลักฐานว่ามีรายได้หรือจ่ายหนี้อะไรเลย ธนาคารจึงไม่สามารถนำข้อมูลในบัญชีนี้ไปประเมินเป็นรายได้ได้ และประเมินว่าไม่มีพฤติกรรมการใช้จ่ายที่สม่ำเสมอ ทำให้ปฏิเสธสินเชื่อทันที ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดว่าแม้จะมีวินัยจ่ายหนี้และมีรายได้จริง แต่ถ้าไม่มีการเดินบัญชีให้สอดคล้องกับความเป็นจริง ก็จะไม่สามารถใช้เอกสารเหล่านั้นยื่นกู้ได้เลย เพราะธนาคารวิเคราะห์จากข้อมูลที่เห็นในระบบเท่านั้น การเปลี่ยนวิธีรับจ่ายให้ทุกอย่างอยู่ในระบบธนาคารตั้งแต่วันนี้ จะช่วยเพิ่มโอกาสกู้ผ่านได้จริงในวันข้างหน้า ไม่ใช่แค่เพราะเงินสด แต่เพราะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเรามีวินัยทางการเงินที่ธนาคารเชื่อถือได้ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TouchMatching ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณแก้หนี้ได้จริง กู้ผ่านได้จริง และมีบ้านได้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ